เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ มีนาคม ที่ชายหาดพัทยากลาง เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พันตำรวจเอกอเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นายสุขราช การรา ประธานสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียพัทยา นายลักษมัน สิงห์ ประธานสมาคมอินเดียพัทยา พันตำรวจโทต่อลาภ ตินะมาตร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว สี่ กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว หนึ่ง พร้อมคณะจัดงานเทศกาลโฮลี และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมเปิดงานเทศกาลสาดสี Pattaya Holi Festival สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางชาวอินเดียที่อาศัยในพัทยา และนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับการจัดงานเทศกาลสาดสี หรือ Pattaya Holi Festival สองพันยี่สิบห้า จัดโดยเมืองพัทยา ร่วมกับสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียพัทยา และสมาคมอินเดียพัทยา ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณชายหาดพัทยา ฝั่งตรงข้ามศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสีสันการท่องเที่ยวให้เมืองพัทยา ให้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมและความหลากหลายของวิถีชีวิตชาวอินเดีย รวมทั้งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอีกด้วย โดยภายในงานได้แบ่งพื้นที่จัดงานออกเป็นสองโซน คือโซนศาสนา ซึ่งมีพิธีบูชาและสักการะองค์พระพิฆเนศและพระกฤษณะ เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อ และโซนกิจกรรมความบันเทิง มีการละเล่นสาดสี ซึ่งเป็นสีออร์แกนิกส์ที่ไม่เป็นอันตราย เพื่อสร้างความสนุกสนานตามประเพณีการละเล่นของชาวฮินดู นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการเชิญศิลปินนักร้องชั้นนำจากประเทศไทยและอินเดีย มาสร้างสีสันความบันเทิงให้กับผู้ร่วมงานตลอดทั้ง สาม วันอีกด้วย ซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ที่ชายหาดพัทยา ฝั่งตรงข้ามศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา
เอเชียทุกลำนะที่